สวัสดีครับผมทอมมี่นะครับในช่องที่ดินแบ่งขายนะครับผม วันนี้ผมมีที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับผม มีเนื้อที่สองไร่ สามงานสิบเก้าตารางวานะครับ เป็นที่ถมแล้วนะครับผม ถนนหน้าแปลงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับ ก็จะเป็นโกดังนะครับกำลังจะสร้างนะครับผม ถนนที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะมุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเข้าไปในโรงเรียนดีมากอุปถัมภ์นะครับผม ห่างจากโรงเรียนดีมากอุปถัมภ์ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม ห่างจากหมู่บ้าน มิ่งขวัญนะครับก็ประมาณหนึ่งกิโลเช่นกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ห่างจาก ชุมชนนะครับผม อยู่ใกล้แหล่งโรงงานนะครับ หน้ากว้างของที่ดินนะครับ หน้ากว้างห้าสิบห้าเมตร ลึกแปดสิบเมตรนะครับผม ขายอยู่ตารางวาละ ห้าพัน นะครับพร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับ ถมสูงกว่าถนนห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ หาซื้อที่ไปทำโกดังโรงงานนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือจะแวะเข้ามาเยี่ยมชม โครงการนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง สอง นะครับผมทอมมี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของที่ดินกันนะครับ ด้านหลังของที่ดินนะครับก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นถนนซอยนะครับผมเข้ามานะครับผม โกดังที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นโกดังโรงงานยางรถยนต์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นติดถนนสองด้านนะครับผม ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับตรงข้ามกันเลยก็จะเป็นโกดังกำลังสร้างขึ้นใหม่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถูกสุดในย่านไทรน้อยนะครับ ขายอยู่ ตารางวาละ ห้าพัน นะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับ ด่วนๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ถนนก็เป็นถนนสาธารณะนะครับ มีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นที่ถมแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างถนนหลักเส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณเข้ามาก็ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ก็ไม่ไกลจากถนนหลักนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม